นายนภินทรศรีสัพวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานพร้อมกับนายวรยุทธ์นวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนพร้อมรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนนำประชาชนและนักท่องเที่ยวร่วมถวายโคมแด่องค์พระธาตุหริภุญชัยในงานเทศกาลโคมแสนดวงที่เมืองลำพูนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อเป็นพุทธบูชาและเพื่อความเป็นสิริมงคลตลอดจนเพื่อส่งเสริมขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของชาวล้านนาให้คงอยู่อีกทั้งเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดลำพูนและเป็นส่วนหนึ่งของงานประเพณีลอยกระทงหรือประเพณีเดือนยี่เป็งของชาวล้านนา โดยบรรยากาศภายในงานมีประชาชนชาวจังหวัดลำพูนรวมถึงนักท่องเที่ยวเดินทางมาร่วมพิธีและร่วมบูชาโคมไฟเพื่อถวายแด่องค์พระธาตุหริภุญชัยเป็นจำนวนมากโดยในพิธีมีการจัดแสดงฟ้อนโคมล้านนาการแสดงฟ้อนผางประทีปก่อนที่จะเข้าสู่พิธีการ สำหรับเทศกาลโคมแสนดวงที่เมืองลำพูนไม่ได้เป็นแค่เทศกาลท่องเที่ยวที่สร้างความงดงามเพียงอย่างเดียวเท่านั้นแต่ยังแฝงถึงคุณค่าทางวัฒนธรรมที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นทั้งเรื่องความศรัทธาและขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงามตลอดจนเป็นการสร้างรายได้กับชุมชนด้วยกฤษยศพิงกสันรายงาน พลตำรวจโทอำพลบัวรับพรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเป็นตัวแทนพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและนายกสมาคมแม่บ้านตำรวจ พร้อมกับคุณธนบลบัวรับพรประธานแม่บ้านตำรวจภูธรภาคหนึ่งพร้อมกับคณะร่วมมอบสิ่งของบำรุงขวัญให้แก่กำลังพลกองร้อยควบคุมฝูงชนในสังกัดตำรวจภูธรภาคหนึ่งจำนวนสี่กองร้อยรวมหกร้อยนายโดยมีพลตำรวจตรีไพศาลวงศ์วชระมงคลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีพร้อมดรชัยรัตน์จำนงการผู้ทรงคุณวุฒิที่ปรึกษากตตรภาคหนึ่งและคณะที่ปรึกษากตตรภูธรจังหวัดนนทบุรีร่วมกันมอบสิ่งของในครั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดควบคุมฝูงชน ชัยยะธนลบเหลียวตระกูลรายงาน ที่วัดโคกพยอมตำบลโพกระสังอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษพระครูปลัดสุวัฒน์วิสุทธิคุณหรือพระอาจารย์เทียนชัยชัยทีโปวัดเทพสรธรรมารามตำบลบางใหม่อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีเป็นประธานทอดถวายกฐินสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีคุณพลอยอยู่ศรีพร้อมกับคุณทิติวันเกิดพุ่มคุณพระกอ่อนเมธากิติภักดิ์คุณยายบุญยวงแสงสุขและคุณพรทิชาจีระทรงสกุล นำพุทธศาสนิกชนจากกรุงเทพมหานครและชาวไทยกัมพูชาอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษร่วมกันแห่กฐินสามัคคีท่ามกลางสายฝนที่ตกพรำ โดยได้จตุปัจจัยเป็นเงินสดจำนวนทั้งสิ้น หกแสนแปดหมื่นหกพันสามร้อยสี่สิบห้า บาททั้งนี้เพื่อนำไปสมทบทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาในการบำรุงซ่อมแซมศาสนสถานภายในวัดโคกพยอมเพื่อใช้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมและประกอบกิจทางพระพุทธศาสนา บุญทันทุศรีวันรายงาน ที่วัดจันทนาราม อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี พระเทพเมธี เจ้าวัดวัดจันทนาราม ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรี และพระราชจันทโมลี เจ้าคณะจังหวัดจันทบุรี เจ้าวัดวัดบุรพาพิทยาราม พระอารามหลวง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นายอลงกรณ์แอกรัตน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานฝ่ายฆราวาส นำข้าราชการ ประชาชน เข้าร่วมพิธีเปิดงานการจัดงานส่งเสริมประเพณีลอยกระทง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อส่งเสริมอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของไทยให้คงอยู่สืบไป ส่งเสริมสถาบันครอบครัว ชุมชนและสังคม ได้มีความรักสมัครสมานสามัคคี โดยปีนี้กำหนดจัดงานระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้รวม สาม วัน โดยเน้นความเรียบง่าย รักษาสืบทอดประเพณีที่ดีงาม ถือเป็นแบบอย่างที่ดีงามของชาติไทยให้คงอยู่สืบไป ภายใต้มาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า อย่างเข้มข้น จรัญ บรรยงเสนา รายงาน สาวใหญ่อดีตพนักงานบริษัทซับคอนแทคแห่งหนึ่งที่ร่วมวิ่งรถรับพัสดุให้กับบริษัทเคอรี่เอ็กซ์เพรสโกงเงินชาวบ้านในหลายอำเภอของจังหวัดสระแก้วมูลค่าความเสียหายรวมกว่าล้านบาทโดยหลอกชาวบ้านว่าจะได้รับเงินเดือนเดือนละ สองถึงห้าหมื่น บาทในการวิ่งรถส่งพัสดุไปตามคลังของบริษัทเคอรี่ในเขตภาคตะวันออก แต่ผ่านมากว่าสี่เดือนกลุ่มชาวบ้านยังไม่ได้งานทำก่อนจะรวมตัวกันเข้าแจ้งความในข้อหาฉ้อโกง โดยกลุ่มชาวบ้านในเขตอำเภอวังน้ำเย็นวังสมบูรณ์อรัญประเทศและอำเภอโคกสูงในจังหวัดสระแก้วหลายสิบคนนำโดยนายธนพงษ์พามาหัวหน้าสายงานวิ่งรถรับส่งพัสดุของบริษัทซับคอนแทคแห่งหนึ่งที่ร่วมวิ่งรถกับบริษัทเคอรี่เอ็กซ์เพรสรวมตัวกันเข้าแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรวังน้ำเย็นให้ดำเนินคดีในข้อหาฉ้อโกงกับนางสาวพิมรพัฒน์มันตราวิจักรหรือนางสาวพลอยซึ่งอ้างกับชาวบ้านกลุ่มนี้ว่าจะได้งานวิ่งรถรับส่งพัสดุให้กับบริษัทเคอรี่โดยมีรายได้ที่ดี ทั้งนี้นายเพชรเล่าว่าเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาตนเองได้รู้จักกับนางสาวพลอยโดยผ่านจากลุงแท้ๆของตนซึ่งนางสาวพลอยได้ชักชวนให้ร่วมวิ่งรถรับส่งพัสดุของบริษัทซับคอนแทคแห่งหนึ่งที่ร่วมวิ่งรถให้กับบริษัทเคอรี่โดยนางสาวพลอยได้ให้นายเพชรเป็นหัวหน้าสายงานและหาลูกสายมาร่วมวิ่งรถโดยจะมีการเรียกเงินเป็นค่าต่างๆก่อนเริ่มงานตั้งแต่ หกพัน บาทจนถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อรายโดยเฉพาะสายงานของนายเพชรมีรถกระบะประมาณ ห้าสิบ คันเสียหายไปแล้วไม่ต่ำกว่า สี่แสน บาท ยุทธนาพึ่งน้อยรายงาน